สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่รุ่น 558 ปี มีสีน้ำตาลและสีเขียว ปี 2544 จังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ได้ชมกันนะครับ พระรุ่นนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับคณะสงฆ์ร่วมกันจัดสร้างขึ้นนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีจัดสร้าง การจัดสร้างนะเขาสร้างตามแบบพิธีกรรมโบราณ สมเด็จพระสังฆราชประทานมวลสารในการจัดสร้างด้วยนะครับ รุ่นนี้ถอดแบบมาจากองค์จริงเลย เหมือนของแท้ทุกประการ มวลสารก็จะมีทั้งพระผงจากกรุต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรี และก็มีพระผงสุพรรณแท้ๆมาเป็นมวลสารสำคัญเลย มีเกจิปลุกเสก 559 รูป ปลุกเสกพิธีใหญ่เลยนะของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย ปลุกเสกที่วัดต้นกำเนิดก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจุดที่ค้นพบพระผงสุพรรณ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระกันเลย กล่องเขาจะใช้กล่องเหมือนกันเลยทั้งสองสี สีน้ำตาลและสีเขียว จะเขียนว่าพระผงสุพรรณรุ่น 558 ปี จังหวัดสุพรรณบุรี กำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีน้ำเงิน ใช้กล่องแบบนี้ แบบแรกเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ สีน้ำตาล รุ่น 558 ปี สร้างเมื่อปี 2544 อายุพระก็ 23 ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันปี 2566 บูชา 1 องค์คิด 300 บาท ถ้าบูชา 2 องค์คิด 500 บาท รวมกันได้ทั้งสีเขียวและสีน้ำตาล อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังจะเห็นรอยนิ้วมือชัดเจน เขาถอดแบบมาจากองค์จริงเลย ด้านข้าง ขอบล่าง สีน้ำตาล แบบที่สองสีเขียว พิมพ์หน้าแก่ รุ่น 558 ปี ปี 2544 อายุพระ 23 ปีเช่นกัน บูชาองค์ละ 300 บาท ถ้า2องค์คิด 500 บาท รวมกันได้ทั้งสีเขียวและสีน้ำตาล อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังก็จะเห็นรอยนิ้วมือชัดเจน เพราะว่าถอดแบบมาจากองค์จริง ด้านข้าง ขอบล่าง ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจเลยมีโอกาสก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ